สวัสดีค่ะชาวราศีเมษพบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะคือคลิปความรักและภาพรวมชีวิตนะคะประจำเดือนธันวาคม 2567 ค่ะ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะคะอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่ ID Line 5166963 ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะจ๊ะกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ชาวเมษค่ะด้วยพลังงานของไพ่นะคะต้องบอกว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะเพราะว่าได้ไพ่ที่ดีนะคะมีพลังงานหลักก็คือไพ่ The World นะคะก็เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ เขาต้องเรียกว่าเป็นไพ่ที่มีพลังงานค่อนข้างจะเต็มเลยนะพลังงานบวกนะคะพลังงานแห่งชีวิตนะคะ ช่วงนี้เองอาจจะมีใครบางคนเนี่ยนะคะที่มันต้องจบเรื่องราววุ่นๆยุ่งๆอะไรไปเนี่ยนะคะคุณไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ มันอาจเป็นการจบนะคะเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะเพื่อเปิดบทใหม่ของชีวิตของเราก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีใครบางคนนะคะเดินจากคุณไปนะคะหรือว่าหันหลังให้คุณไปนะคะในความสัมพันธ์ค่ะ บางคนอาจจะเกิดมาแล้วช่วงหนึ่งนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะคุณก็ไม่ต้องกังวลนะคะบอกแล้วมันเป็นการจบเพื่อจะเริ่มต้นสิ่งอะไรใหม่ๆนะคะในชีวิตของเราค่ะ เป็นการเริ่มต้นที่คุณจะได้กลับ มานะคะเขาเรียกว่าทำอะไรเพื่อตัวเองอย่างแท้จริงก็ได้ หรือในลักษณะเป็นแบบนี้ด้วยพลังงานของ Temperance นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อาจจะเป็นเรื่องราวของการปรับความเข้าใจกันก็ได้บางทีไม่ได้เดินห่างจากกันไปไหนนะคะอาจจะก่อนหน้านี้มีเรื่องไม่เข้าอกเข้าใจกันทะเลาะกันนะแม่หรือยังสื่อสารกันไม่เข้าใจนะคะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นใหม่เป็นการกลับมานะคะ พัฒนาความสัมพันธ์นะบางคนอาจจะเงียบหรือว่าถอยกันคนละก้าวนะคะ หรือช่วงพักเบรกมาแล้วนะคะแต่ก็เป็นการที่เรียกว่าอาจจะมีการกลับมาเพื่อได้ทำอะไรให้เป็นสิ่งใหม่ๆดีขึ้นนะคะ เพื่อให้พัฒนาต่อยอดค่ะในลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ของความรักสำหรับชาวเมษด้วยก็ได้นะคะคุณเองอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่จะก้าวข้ามผ่านเรื่องเก่าๆนะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะที่จะยอมรับผู้คนใหม่ๆนะคะหรือสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเราค่ะถ้าถามในเรื่องของความก้าวหน้าของชีวิตหน้าที่การงานก็ต้องบอกว่ากำลังจะ บางคนอาจจะมีโอกาสหรือจังหวะใหม่ๆเข้ามาในชีวิตในช่วงเวลาตั้งแต่นี้เป็นต้นไปด้วยก็ได้นะบางคนอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลต่างชาติต่างประเทศนะคะหรือได้เกี่ยวกับแวดวงของ ออนไลน์โซเชียลต่างๆค่ะด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยชาวเมษก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่เต็มที่เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะคะแล้วก็อยากเขาเรียกว่าเป็นความรักที่เป็นความสุขที่ดีต่อกันนะคะดังนั้นคุณเองนะคะก็อยากจะต้องการให้ได้ความรักที่ดีกับคุณด้วยนะคะเป็นความสัมพันธ์เป็นความเข้าใจที่ดีอะค่ะ สำหรับใครที่ได้กลับมาปรับจูนกันอีกรอบหนึ่งในช่วงเวลานี้นะคะมีการปรับความเข้าใจอะไรกันเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้อยากให้สื่อสารอะไรเนี่ยให้ตรงไปตรงมานะคะลดทิฐินะคะลดอีโก้นะคะลดกำแพงนะคะแล้วก็พูดอะไรให้ตรงกับใจนะบางคนเนี่ยไม่กล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดอ้อมไปอ้อมมานะคะมันก็อาจจะเป็นในลักษณะของความเก็บกดในใจเรานะคะไม่สามารถเปิดเผยในความรู้สึก ตัวเองออกมาได้นะคะหรือคุณเองเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะก็คือช่วงนี้ถ้าเราคิดอะไรอยากจะพูดอะไรหรือแสดงความรักความรู้สึกดีๆอะไรให้กันไปช่วงนี้นะคะสามารถทำได้เลยนะบางทีการที่เราหยิบยื่นความรู้สึกตรงนี้ออกไปเนี่ย เราก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมาด้วยค่ะ บางทีการ ช่วงเวลานะคะของการที่ห่างกันไปในช่วงที่ผ่านมานะคะสำหรับคู่ไหนที่มีได้กลับมาเที่ยวนี้ต้องบอกว่า มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นความเข้าใจที่เหมือนไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรที่มันยิ่งใหญ่นะคะหรือว่าไม่ได้เป็นแบบ ตัวฉันของฉันตัวเธอของเธอมีการแบบพยายามเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ ให้อภัยกันค่ะมันมีพลังงานของความให้อภัยซึ่งกันและกันนะ มันก็เลยทำให้การกลับมาเที่ยวนี้ของคุณเนี่ยก็ต้องบอกว่า คู่ไหนเนี่ยที่ช่วงธันวาคมได้กลับมาคุยกันเจอกันนะคะ ต้องบอกว่าอิทธิพลของความเข้าอกเข้าใจอิทธิพลของความเอื้ออาทรเนี่ยแล้วก็ความรักเนี่ยหนุนนำของคุณที่หนุนนำทีเดียวนะ สำหรับคนโสดนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่การตามหาของคุณนะคะอาจจะเป็นจุดที่อาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาด้วยก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่ามีเคมีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ากับคุณนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของความเชื่อไลฟ์สไตล์ mindset นะคะบางทีมาแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจอะค่ะก็อาจจะผ่านในเรื่องราวของวงสังคมต่างๆที่คุณเข้าไปพบปะนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องราวของมิตรเก่าเพื่อนเก่านะคะวนกลับมาคนที่คุณเคยเจอเมื่อตอนเด็กๆนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะเวลาไม่ตรงกันเราอาจจะผ่านกันไปมองกันไปมองกันมาช่วงนี้เหมือนว่า timing เหมาะสมนะคะก็ได้กลับมาพูดจาพูดคุยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการสานสัมพันธ์เพื่อให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมันพัฒนาเติบโตต่อยอดนะคะจากที่มันเคยหยุดชะงักไปค่ะอะไรๆก็เกิดขึ้นได้กับคุณนะคะชาวเมษในช่วงเดือนธันวาคมนี้แต่เป็นพลังงานของความรู้สึกดีๆนะคะเป็นพลังงานของความสุขค่ะบางทีมันอาจจะนอกเหตุเหนือผลนะนอกการคาดเดานอกการคาดหมายนะคะอาจจะเป็นอะไรที่ คนคนนี้อาจจะเป็นไม่ใช่คนที่เป็นลักษณะสเปคดั้งเดิมของคุณก็ได้แต่พอคุยไปคุยมาคุณก็รู้สึกว่าอุ๊ย คนที่คุณมองแต่เพียงภายนอกกับมีอะไรบางอย่างที่แต่ก่อนนี้อาจจะเคยสวนกันไปสวนกันมานะคะแต่ช่วงนี้มันเหมือนกับมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้คุณได้กลับมาพูดคุยกันอย่างเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับบางคู่นะคะสำหรับชาวเมษอาจจะมีบรรยากาศของความน้อยอกน้อยใจกันนะคะน้อยใจกันนะคะหรือคุณก็รู้สึกว่าคู่ของคุณไม่ให้ความสำคัญกับคุณค่ะอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เขาอาจจะไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากกว่าบางคนอาจจะไปมีโลกส่วนตัวของเขาบางคนก็ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของหน้าที่การงานนะคะแล้วก็บางทีก็ทำให้อีกฝั่งหนึ่งเกิดความน้อยใจค่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันดูไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ หรือก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะพยายามปิดตัวเองนะคะสำหรับหลายท่านที่ผิดเขาเรียกว่ามีความรักที่ไม่ดีมามีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาก็ทำให้คุณเองรู้สึกว่าหรือว่าชีวิตของคุณเนี่ยไม่คู่ควรกับความรักดีๆนะคะความรู้สึกดีๆนะคะ ก็ถ้าใครคิดอย่างนี้ต้องบอกว่าหมดเวลาคิดแล้วนะคะ ตัวเราเองมีพลังงานที่ดีมากมายนะคะคุณเองก็เป็นทั้งคนเก่งนะคะแล้วก็คนที่มีความสามารถนะคะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะลองเปิดโอกาสเปิดใจนะคะแล้วก็ให้โอกาสตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งด้วยก็ได้นะคะรวมถึงให้โอกาสคนที่เขาเข้ามานะคะอาจจะเป็นคนเก่าที่เข้ามานะคะหรืออาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็อยู่ที่คุณจะเลือกและตัดสินใจแต่คุณเองนะคะมีโอกาสลองเปิดตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะน่าจะคุณเองยัง มีสิทธิ์ได้รับ ความสัมพันธ์ที่ดีความรักที่ดีนะคะยังเป็นของคุณได้แน่นอนค่ะชาวเมษนะคะที่สำคัญที่สุดนะคะคุณต้องรักในตัวตนของคุณเองนะคะเพราะว่าถึงเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครอะค่ะทุกคนมีดีนะคะทุกคนมีดีในตัวเองนะคะถึงเราจะไม่ perfect ทุกอย่างแต่ไม่ perfect ในความไม่ perfect ของเราอาจจะ perfect สำหรับคนอื่นก็ได้นะก็ต้องบอกว่าเพียงแต่ให้คุณมั่นใจกับสิ่งที่คุณเป็นนะคะนะ จริงๆชาวเมษเป็นคนธาตุไฟนะคะต้องบอกลึกๆเป็นคนที่มั่นใจตัวเองค่ะแต่หลายท่านหลายคนอาจจะมีเรื่องราวของ บางความสัมพันธ์ที่ไม่ดีในอดีตนานๆมาแล้วเนี่ยมันทำให้คุณมาบั่นทอนตัวเองดังนั้นนะคะอะไรที่มันจบไปแล้วให้มันจบไปค่ะเริ่มต้นใหม่ดีกว่านะคะส่วนใครที่น้อยอกน้อยใจแฟนอยู่หรือคู่ของคุณอยู่นะคะไม่ต้องน้อยใจนะคะไพ่ก็บอกว่าเขาก็ยังเป็นของคุณอยู่ดีละค่ะช่วงนี้เขาอาจจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของอนาคตอยากจะเป็นทำให้อนาคตมันดีเพื่อที่จะให้คุณเองได้มีส่วนร่วมในอนาคตของเขาด้วยก็ได้นะคะเหมือนว่าร่วมกันนะเขาไม่อยากให้คุณลำบากไม่อยากให้คุณเดือดร้อนดังนั้นการที่คบกันเขาก็อยากจะทำให้คุณรู้สึกดีและอบอุ่นที่สุดนะคะตัวคุณเองช่วงนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นนะคะชาวเมษขาอยากจะทำอะไรนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณหันกลับมาจริงจังกับตัวเองนะคะความสำเร็จนะคะความก้าวหน้านะคะแล้วก็ ค่อยๆนะคะสานต่อในเรื่องราวของโปรเจกต์ต่างๆที่คุณคิดเอาไว้ที่จะทำในอนาคตนะคะโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับอาชีพการงานความก้าวหน้าที่มาจากมันสมองสองมือของคุณน่ะไพ่บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปค่ะไม่ต้องรีบนะคะแต่คุณเองจะก้าวไปถึงความสำเร็จตรงจุดนั้นได้นะคะบุญกุศลนะคะยังหนุนนำชาวเมษอยู่อย่างนั้นแนะนำเลยนะคะหมั่นเติมบุญให้ตัวเองตลอดเวลานะคะทางใดก็ได้นะคะในทางที่ชอบที่ควรนะคะ ไปทุกทางไม่ว่าจะเป็นการทำทานนะคะช่วยเหลือผู้คนหรือคนที่เดือดร้อนกว่าเรานะคะการทำภาวนาเจริญสตินะคะสวดมนต์ทำสมาธินะคะก็เป็นการต่อแต้มบุญให้กับตัวตนของคุณเองด้วยค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะก็ต้องบอกอะไรที่คุณรู้สึก ไม่มีพลังอะไรที่คุณรู้สึกทดท้อนะคะหมดเวลาตรงจุดนั้นแล้วค่ะ เราต้องทิ้งมันไว้ข้างหลังนะคะหนทางข้างหน้านะคะก็เป็นช่วงเวลาของชาวเมษค่ะก็ต้องบอกว่าโชคชะตานะคะยังเปิดโอกาสให้กับคุณนะคะจังหวะเวลาในด้านต่างๆนะคะกำลังก้าวเข้ามาสู่ชาวเมษเพียงแต่คุณออกไปจาก safe zone เดิมๆนะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองและก้าวออกไปคุณก็จะพบตรงจุดนั้นค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ